สวัสดีค่ะพบกับช่องน้องวันดีน้องสุพรรษานะคะ วันนี้ตอนเย็นๆแม่ควานจะพามาดูหนูเมง อาบน้ำนะคะ แม่สาวน้อยหนูเมง อุ้ยหนูเมงจ้าดูน้ำก็ออกทาง คนเลยนะคะ โอ้ยหนูเมงเย็นสบายไหมลูก หนูเมงจ้า อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ย ดูคุณแม่ลิลลี่นะแม่ลิลลี่จ้า อุ้ย ดูเบงดูเบงเอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยกล้วยกล้วย พวกควานมาป้อนให้หนูเมงหน่อย อุ้ยอุ้ยอุ้ยหนูเมงเหยียบกล้วยแล้วพ่อควานเน่เน่เผลอแป๊บเดียวเนี่ยเห็นไหมโอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยพี่อามาออกหน่อยออกก่อน
โอ้ยแม่กินลูกมาทางนี้มามา มาละมามา มาเลยมา
อาแม่เธอให้มออยู่เซอร์ไหนเนี่ย
ไม่รู้นะ เยอะอาจารย์เลย
เอเต
มาทีนี้ไปไหนถอยถอยมา มา
เอเตคือเซอร์ยุ่งอ้ำ
มาละมา
อุ้ยหนูเมงจะไปนะอู้ดูคุณแม่ลิลลี่กินกล้วยเป็นเครือเลยนะ โอ้ยกินเป็นเครือเลยนะคะคุณแม่ลิลลี่ นี่นะคะที่กล้วยที่ ท่านด็อกเตอร์ฝากมาให้ครอบครัวนุ่มเมงนะคะอู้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  อุ้ยนุ่มเมงนุ่มเมงเปื้อนหมดแล้วเปื้อนหมดแล้วพี่ควานอ่าใส่ใส่กะละมังก่อน เอาไปล้างก่อนพี่ควาน โอ้ยโอ้ยโอ้ยกะละมังเอาไปล้างใหม่ก่อน เอาไปล้างใหม่ก่อน โอ้ยนุ่มเมงเออ กินเป็นเครือเลยนะคะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยไม่ยอมนะคะ พี่ควานเอาไปล้างก่อนนะคะ เอากล้วยไปล้างก่อนนะคะ โอ้ยโอ้ยหนุ่มเมงไปแล้วพ่อควาน
โอ้ยนี่มา
เอ้ย
มาละมามามา
อยากกินกล้วยนะคะใจเย็นก่อนนะคะ
นี่ถอย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ถอยมา
อุ้ยอุ้ย ใจเย็นใจเย็นหนุ่มเมง
มา
อ่ะพี่ควานเร็วๆ
หิวแล้วหิวแล้วมามามาเดี๋ยวลูกเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นๆมาละมา
อืม
ใจเย็นๆใจเย็นเดี๋ยวได้กิน โอ้โอ้ดีดีดี
อ่าตัดออกตัดออกก่อนหนูเมงแย่งไปหมดแล้วเนี่ยเอ้ยหนูเมงใจเย็น เอาเอาเอาทีละลูกก่อนเอา ให้ทีละลูกก่อน อ่าหนูเมง เอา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  เอา เอา
เดี๋ยวลูกเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นลูก
เอา เอา
เดี๋ยวได้กินเดี๋ยวได้กิน
เอ้ ถูกใจหนูเมงมากเลยนะคะ พี่อาร์มยังตัดออกก่อนนะคะ อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ย อุ้ย หนูเมงหิวแล้วพี่อาร์มหนูเมงหิวแล้ว
นี่มาเถอะ
เอการมังที่นี่ ดูคุณแม่ลิลลี่หิวแล้วนะคะอ่ะพี่ควานอามเอาให้คุณแม่เลย ให้เป็นหวีเลย อือเอาคุณแม่ลิลลี่ขอบคุณหน่อย
ค่ากันลูกเร็วขอบคุณค่าก่อนลิลลี่สวยๆอ่า
ขอบคุณก่อน อือขอบคุณก่อน ดูน้องวันดีรอแล้วนะคะ ทีละทีละนี่ก่อนนะคะให้คุณแม่ ลิลลี่กับหนูเหม่งกินก่อนนะคะพี่วันดีนั่งรอแล้วนะคะอ่ะพี่ควานให้ให้ให้น้องวันดี อ่ะให้แม่ลิลลี่กินก่อนนะคะ อ่าในของหนูเหม่งพี่อาร์ม นี่ยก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 เอาแบ่งไปให้หนูเหม่งด้วย
อันนี้นะ
ใช่ เออ อ่าแบ่งแบ่งก่อนแบ่งแบ่งอุ้ยดูดูเหม่งไม่ยอมแล้วนะคะเอ้ย
โอ้ย
หนูเหม่งเดี๋ยวพี่ควานแบ่งก่อนนะคะ น้องวันดีรอก่อนนะคะให้หนูเหม่งกับคุณแม่ก่อนนะคะ
เนี่ย
อุ้ย กินใกล้ๆกันพี่ควาน อืม กินใกล้ๆคุณแม่เลย
อันนี้ครับ
เออเออดูดูเมงกินรุนแรงมากนะคะ อ่ะปอกปอกเปลือกให้หนูเมงด้วยพี่ควาน นี่คือกล้วยที่ท่านดอกเตอรเมตตาครอบครัวหนูเมงนะคะ ก็ขอขอบคุณท่านดอกเตอรมากนะคะที่เมตตาครอบครัวหนูเมง ช้างทั้งสามเชือกก็จะได้ กินอย่างมีความสุขเลยนะคะ แม่ควานก็ขอให้
นี่ไอ้
ดอกเตอรชนานันท์มีความสุขมากๆนะคะมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะคะที่ได้เมตตาน้องช้างสามแม่ลูกนะคะ
อ่า ขอบคุณค่าก่อนลูกเร็ว ขอบคุณค่าก่อน
อ้าวขอบคุณครับก่อนค่ะบูดูเมงนะคะน้อยหนูเมงถ้าขอบคุณทำยังไงคะหนูเม
ค่าแล้วขอบคุณค่าลิลลี่สวยๆแล้ว
ง เอ้ย อ่ะพี่ควานป้อนป้อนหนูเมงน้อย เจฮับจูเซอร์อาม อุ้ยดูคุณแม่ลิลลี่อร่อยไหมคะบำรุงน้ำนมเลยนะคะวันนี้ หนูเมงได้กินนมหวานๆจากเต้าคุณแม่ แน่นอนเลยนะคะโอ้ยดูหนูเมงรุนแรงนะเอ้ยเอ้ยเอ้ยกินรุนแรงมากเลยนะคะหนูเมงเอ้ย
เราหรือว่าไหม มันแรงมากนะครับ
ลองจิเซอร์หับเนี่ย อามจูเจมไอ้บะ โอ้ยโอ้ยดูเบงเอ้ย เนี่ยอยู่อยู่ไปต่อ จิตจิตเปลี่ยนเสมวยการมังวันในวันดี เลอะอยู่เลยเจเอ้ยดูเมง เจในการละมังเนี่ย คุณแม่ลิลลี่กินเยอะๆค่ะคุณแม่ลิลลี่จะได้บำรุงน้ำนมนะคะ นี่หนุ่มเมงจะได้กินน้ำนมหวานๆนะคะวันนี้ สังเกตได้ อุ้ยดูดูดูหนุ่มเมงนะคะ ดูหนุ่มเมงชอบมากเลยนะคะกล้วยหวานๆนะคะ คุณแม่ลิลลี่มีความสุขชัดชัดสังเกตได้ชัดเจนมากเลยนะคะ เดี๋ยวจะพาไปป้อนพี่วันดีนะคะ
เย็นนะ
พี่จีทางกลน ให้แม่ลิลลี่กับ หนูเมงกินแล้วนะคะแม่ควานก็จะเอาไปให้ พี่วันดีนะคะ พี่วันดีวันดีสวย สวย เออน่ารักมากเลยนะคะพี่วันดี เอ้ย ควานก็จะมา เอ้ยเอ้ยดูดูดู ควานก็จะถ่ายไปอย่างนี้เลยนะคะ เออ จะได้เห็นคลิปทั้งสามเชือกเวลากินเลยนะคะ โอ้ยหนูเมงแบงพี่ ไม่เห็นพี่วันดีเลยนะคะหนูเบงบังกล้องหมดเลยนะคะ เออ นะคะเห็นพี่วันดีตรงนู้นนะคะ เอ้ย โอ้ยดูคุณแม่ลิลลี่อิ่มเลยนะคะวันนี้ หนูเมงขอบคุณหน่อย หนูเมงขอบคุณหน่อยค่ะ อุ้ย ดูดูพี่วันดีนะคะ ถ่ายอย่างนี้จะได้เห็นทั้งสามเลยนะคะ เออพี่วันดีวันดีสวย พี่วันดี เออพี่วันดีกินอยู่ตรงนู้นนะคะ หนูเมงนะคะ แม่ลิลลี่หวัดดีสวย ไหนไหนโชว์หน่อยโชว์หน่อย เออเว้ยดูแม่เมงเอ้ย พี่วันดีก็กินอย่างอร่อยอร่อยเลยอยู่ตรงมุมนู้นนะคะ มุมนี้ก็เป็นของน้องหนูเมงนะคะ ควานก็จะได้ถ่ายพร้อมกันทั้งสามเลยนะคะ หนูเมง พี่วันดีนะคะ พี่วันดีกินอย่างอร่อยอร่อยเลยนะคะ นี่ ดูดูดูหนูเมงนะ พี่ควานก็ปอกเปลือกให้กินเลยนะคะ นี่มากินตรงนี้แล้วหนูเมง มากินตรงนี้เร็ว จะได้เห็นทั้งสาม อุ้ย ดูพี่วันดีนะคะ ชุบแป้งเลยนะคะพี่วันดี เอออร่อยไหมลูกพี่วันดี เอ้ย ดูนุ่มเมงนะคะ กินอย่างมีความสุขเลยนะคะทั้งกินทั้งเล่นเลยนะคะ ดูคุณแม่ยินดีคุณแม่ควานก็ยกให้เป็นเครือเลยนะคะ อร่อยถูกใจคุณแม่ลิลลี่มากเลยนะคะวันนี้ หนูเมงได้กินนมหวานๆจากเต้า แน่นอนนะคะวันนี้ ดูคุณแม่ลิลลี่กินอย่างมีความสุขเลยนะคะกระพือหูตลอดเลยนะคะ ดูน้องวันดีก็ กินอย่างมีความสุขนะคะกินเล่นกินด้วยเล่นด้วยนะคะน้องวันดี น้องวันดีจ้า ทางนู้นนะคะ ควานก็จะถ่ายให้เห็นเวลากินพร้อมกันเลยนะคะดูดูดูหนูวันดีนะ มีความสุขสังเกตได้ชัดเจนมากนะคะน้องช้างทั้งสามนะคะกระพือหูตลอดเลยนะคะ เฮ้ยดูคุณเมลี่ นี่อยู่ในกาละมังไม่ยอมกินนะคะ คุณเมลิลี่อุ้ยดูหนูเมงแล้วโยกกับพี่ควาน น่ารักมากอุ้ยอุ้ย ไหนนวดให้พี่ควานหน่อยน้องหนูเมง นวดหน่อยนวดนวดนวด นวดหน่อย นวดหน่อย อุ้ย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 เอ้ยนวดนวดนวดรุนแรงนะคะเอ้ยนวดหน่อยนวดหน่อย เข้าไปก่อนเลยพี่ควาน <laughs> เข้าไปก่อนเลยพี่ควาน เข้าไปอุ้มเลย เข้าไปอุ้มเลยค่ะ
เอามือหน่อย
เอ้ยอุ้ย เข้าไปอุ้มเลยพี่ควานเอ้ยเข้าไปอุ้มเลย <laughs> เขาให้กินกล้วยแต่ไม่ยอมนะคะถึงเว้ย เว้ย เอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย ดูพี่ควาน เอ้ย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  ตีตูดเลยพี่ควานตีตูดเลย เอ้ย
อุ้มหน่อย
จุบน้อยจุบน้อยพี่ควานจุบน้อย ยังยอมนะคะ เอ้ยอยากอยากหยอกกับพี่ควานนะคะ <laughs> อยากหยอกกับ <laughs> เฮ้ยเฮ้ยพี่ควานจับตูดเลยพี่ควานเอ้ย พี่ควานจับตูดเลยค่ะเอ้ย จับตูดเลยเอ้ย ดูเจ้านุ่มเองนะคะเอ้ยพี่ควานจับตูดเลยเอ้ย พี่ควานจับตูดเลย เอ้ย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 มีมีหมุนมีหมุนด้วยมีมีขาหลังด้วยนะคะโอ้ย จุย อุ้ยท่าท่าปล่อยนี่สงสัยวุ่นทางบ้านแน่นอนเลยนะคะอุ้ย
อยู่เรียบอยู่เรียบอยู่เรียบ
อุ้ยท่าปล่อยนี่สงสัยมีวุ่นทางบ้านเลยนะคะ ถ้าปล่อยนี่สงสัยนะคะอุ้ยนี่ขนาด นะคะอุ้ยดูนุ่มเองนะอุ้ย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  อุ้ยอุ้ยแม่ควานเอาความสน ความน่ารักของนุ่มเองมาเฟ้ยดูดูไล่ไล่พี่ควานนะคะ เอ้ยเอ้ยเอ้ย
ไม่เอา
เอ้ย จับตูดแล้วอุ้ยจับตูดเลยพี่อามพี่อามจับตูดเลย ดูดูเมงอยากอยากโยกกับพี่อามนะคะเอ้ยเอ้ยอุ้ยหมุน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  หมุนหมุนหมุน หมุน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  เอ้ยเอ้ย โอ้ยนุ่มเมงดีหรือเปล่าลูกอุ้ยดีแรงมากเลยนะคะ ดีหรือเปล่าลูกเอ้ยเว้ยเว้ย เอ้ย มีหมุนกลับหันหลังมาอีกนะคะเอ้ย เอ้ยดูเมง เอ้ย อุ้ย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  อุ้ย ไปดูพี่วันดีกันเรานะคะ กินหมดหรือยังคะพี่เจ อ่าพี่วันดีใส่อิ่มแล้วนะคะ คลิปนี้แม่ควานก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดติดตามช่องน้องวันดีน้องสุพรรษาด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ช่องน้องวันดีน้องสุพรรษาด้วยนะคะ แม่ควานก็ขอ จบคลิปเพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ
นี่ไอ้ไฟ